สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ 11 มกราคม ถึง 17 มกราคม ปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า มีอิสระ มีความสุขต่อให้ทุกเพียงใดนะคะ คนก็จะมองว่าคุณมีความสุข เป็นเดือนของชีพจรลงเท้า มีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับการทำงานหรือการเรียนนะคะ ถือว่าดีอยู่ ช่วงนี้ท่านมีความคิดที่อยากมีอิสระไม่อยากขึ้นตรงกับใครนะคะ บางท่านก็ทำตัวลั้นลา คือถ้าขี้เกียจก็ขี้เกียจหลุดโลก ถ้าขยันก็คือขยันไปเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชีพจรลงเท้าอยู่แต่เขาเรียกว่าอาจจะพบเจอเหตุการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้ท่านต้องตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นเด็กแล้วก็มีกระเป๋านะคะ พร้อมเดินทางแล้วก็รับประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ด้านการเงินหรือว่าธุรกิจต่างๆนะคะ ก็ยังมีลูกค้าเก่าลูกค้าประจำแวะเวียนมาบ้างนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ที่อยู่ได้นะก็เป็นลูกค้าเก่านะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ขอให้เรารักษามาตรฐานของเราไว้ นะคะ ก็เกี่ยวกับด้านปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาศัตรูนะคะ หรือคนที่คิดไม่ดีต่างๆนะ ถ้าเราประสบความสำเร็จเยอะหรืออะไรต่างๆ มันก็มีบ้างนะคะ คนที่ไม่ได้หวังดีกับเรานะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังคนแปลกหน้านะคะ ที่เข้ามานะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ไว้ใจใครหมด แต่ให้เราดูแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีมังกรในรอบสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ